เออข้างล่างมีอะไรกัน นั่นแหละจีแมนข้างล่างดิลองดู เออ ฉันเหลือปืนแค่สี่กระบอกช่วยอัปเกรดให้ฉันหน่อยได้ไหม เออ เสียงอะไรนะ ใช่ฉันคือลูกน้องนายเอง ฉันไม่ไหวแล้วฉันทนพิษมา เออเออ แกทำอะไรแก อืม นี่แกทำอะไรจีแมนเขาฮะ ก็ไปละพวกเราไปแล้ว ฉันรอดจนได้ขอบคุณนะนาย โดนแน่ เฮ้ยไปหนีเร็ว เออเออทำไมหน้าจอมันแบบนี้ ฉันคือ Large ที วี Man เอง ฉันมาช่วยนายเอาไว้ พวกเราได้ปรากฏตัวแล้วฉันจะไปลบไอ้ตัวนั้นให้ได้เลยไอ้ตัวใหญ่นั่นน่ะ